สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับเจ้ามังกร มังกรสามตัวเลยมังกรสามตัวสามสี นี่ตัวแรกสีน้ำเงิน สีฟ้านั่นเองสีน้ำเงินปีกสีน้ำเงินนะครับ แต่ตัวสีฟ้า เราเปิดสวิตช์เลย อ้าว มีไฟด้วยนะ มีไฟที่ปากที่หน้าอก เราข้างหลังด้วยว้าว อีกตัวหนึ่ง นี่สีเหลือง เปิดสวิตช์ตัวสีเหลืองเลย ว้าว อุ้ย มีไฟส่องข้างล่างด้วยว้าว ชนกันแล้ว ไดโนเสาร์ชนกันแล้ว ไอ้ตัวสีเขียว ตัวสีเขียววิ่งมาตัวสีเขียววิ่งมาแล้ว อุ้ยตัวสีฟ้าแข็งแรงมากเลย ตัวสีฟ้าชนตัวสีเหลืองจะล้มแล้วนะนั่นน่ะ อ้าว ตัวสีเขียวมาช่วยเร็วมาช่วยเร็วเร็ว ตัวสีเขียวมาแล้ว อ้าว อ้าว อ้าวจะล้มไหมจะล้มไหม เอาพี่ตัวสีเขียวมาช่วยตัวสีฟ้า อ้าวพี่ตัวสีเขียวดันโอ้ ไปดันสองตัวเลยอะ ตัวสีเหลืองล้มแน่เลย โอ้โห ว้าว มีตัวสีเหลืองไม่ล้มครับ โอ้พี่ตัวสีเหลืองไม่ล้มโอ้โหขนาดดันสองตัวเนี่ยพี่ตัวสีเหลืองไม่ล้มเลยอะ ว้าวโอเควันนี้บ๊ายบายครับพี่ตัวสีเหลืองไม่ล้มเลยบ๊ายบายจ้า